วันนี้มาพบกับ ห้ากระบวนท่า สูตรยอดวิชาสายเบิร์นขั้นเทพสำหรับผู้ชายสายเบิร์นครับ กระบวนท่าแรกหมากินน้ำเข้ามา วิชาที่สอง หักลิ้นสว่าง ท่าที่สามทองม้วนพาเพลิน กระบวนท่าที่สี่ ซุปเปอร์สว่านผ่านรูสว่าน กระบวนท่าที่ห้าเลื้อยทะลวงสองพันโยชน์ หรือบ้านเฮาห้องวิชางัวเลียหูดัง ลมทั้งห้าคนห้าครับเดินครับ หลายเสียวเฮ้ย